ดูดวงคนที่เกิดวันเสาร์ เปลี่ยนชีวิตด้วยปัญญา เปลี่ยนโชคชะตาด้วยตัวคุณ สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์ทันมโนธรรม นักโหราศาสตร์มืออาชีพค่ะ วันนี้นะคะ มาดูดวงฟรีด้วยไพ่ยิปซีนะคะ ให้กับคนที่เกิดวันเสาร์ค่ะ ในเรื่องของการเงินการงานความรักและก็ภาพรวมนะคะ ว่าจะเป็นเช่นไรค่ะ ในเรื่องของการเงินนะคะ คุณมีเกณฑ์เรื่องของการใช้เงินไปเพื่อการเดินทางหรือการลงทุนระหว่างทางนะคะ หรือการใช้จ่ายระหว่างทางที่คุณกำลังไปนะคะ ถือว่าเป็นอีกทางหนึ่งที่ใช้เงินไปแล้วก็ยังเกิดผลประโยชน์ หรือว่าเกิดสิ่งดีๆขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคิดตัดสินใจทำอะไรนะคะ ก็ทำได้ค่ะ ในเรื่องของการงานนะคะ ในช่วงการงานของคุณนะคะ ถือว่าสิ่งที่คุณทำค่ะยังสร้างอนาคตที่ดี หรือว่าเป็นงานที่ยังมั่นคงอยู่นะคะ เป็นอนาคตในเรื่องของการทำงานที่ยังส่งเสริมชะตาชีวิตของคุณอยู่ค่ะ ทำให้ดีที่สุด ทำด้วยความตั้งใจนะคะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นค่ะ เราทำเต็มที่เต็มศักยภาพความรู้ความสามารถของเราค่ะ ยังไงก็ประสบความสำเร็จและก็ที่สำคัญค่ะ ทำด้วยใจรักด้วยนะคะ ในเรื่องของความรักค่ะ ถ้าเป็นคนโสดแนะนำว่ารักตัวเองก่อนนะคะ ช่วงนี้ค่ะอยู่กับตัวเองรักตัวเองให้มากๆค่ะ ไม่ต้องสนใจเรื่องอื่นนะคะ สนใจเรื่องของตัวเองให้ดีที่สุดค่ะ แล้วเดี๋ยวคุณจะมีโอกาสพบกับความรักที่ดีแน่นอนค่ะ ในเรื่องของครอบครัวนะคะ ช่วงนี้ค่ะ อย่าใจร้อนค่ะ อารมณ์เย็นๆ คุยกันด้วยความรักความเข้าใจนะคะ คุยกันดีๆค่ะ เพราะฉะนั้นจะสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัวให้ดีนะคะ มีบางเงื่อนไข มีบางเรื่องที่ต้องคุยกันแล้วก็ใช้เงื่อนไขของการตกลงค่ะ ในเรื่องของการทำการเจรจาทำให้ครอบครัวอยู่อย่างมีความสุขและก็มั่นคงนะคะ เพราะฉะนั้นถ้อยทีถ้อยอาศัยกันค่ะ ในเรื่องของภาพรวมทั้งหมดนะคะ ความหนักแน่นความอดทนหรือความขยันหมั่นเพียรค่ะ จะช่วยทำให้ทุกๆสถานการณ์นะคะ ประสบความสุขและความสำเร็จค่ะ คิดดีทำดีพูดดีนะคะ ยังเป็นพื้นฐานของการทำความดี ที่จะทำให้เรามีความสุข แล้วก็ประสบความสำเร็จพบเจอแต่สิ่งดีๆกัลยาณมิตรที่ดีนะคะ ติดตามสนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ เปลี่ยนเบอร์มือถือเบอร์มงคลค่ะ หรือพิธีกรรมบวงสรวงตั้งศาลใดๆออกฤกษ์รถฤกษ์แต่งงานหรือว่าฤกษ์มงคลต่างๆนะคะ ติดต่อสอบถามได้เลยค่ะ ยินดีให้คำปรึกษาและคำแนะนำ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ทันด้วยนะคะ พบกันที่ความสุขและความสำเร็จกับอาจารย์ทันมโนธรรม สวัสดีค่ะ